นะคะเป็นใบเซียมซีที่มีโอกาสไปทำบุญที่วัดพระศรีที่บางเขนจะบอกว่าวัดนี้ขลังศักดิ์สิทธิ์มากใครมีโอกาสไปกราบไหว้ไปนะคะคุณรู้หรือเปล่าว่านะคะที่โบสถ์ที่ไปกราบไหว้อะค่ะมีพระธาตุของพระพุทธเจ้าจริงๆที่ถูกอัญเชิญมาจากอินเดีย จะบอกว่าดีมากใครมีโอกาสไปไปนะหน่อยไปทำบุญที่นั่นเป็นประจำก็ไปเซียมซีมารอบก่อนหน้านู้นหน่อยทำให้ทุกคนเสียใจพอเวลามันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดอะค่ะหน่อยก็ไปทำบุญ ไปเติมบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าถ้าทิศทางนะคะที่ ในงวดที่ผ่านมาค่ะ เฮงไหมดีไหมขอให้ใบเซียมซีนี้จงตอบตั้งใจฟังนะ หน่อยจะอ่านให้ฟังนะคะแล้วมันสอดคล้องกับรอบนี้เพราะมันมีความหมายอยู่ในนั้นใบเซียมซีตีเป็นความหมายให้เข้าใจง่ายๆอ่านมาว่า คิดสิ่งใดสมปรารถนานั่นหมายถึงว่าทิศทางเข้าแน่นอนก็เข้ารอบที่แล้วก็เข้าแบบเฮงๆเลยแต่เขาบอกว่าใจเย็นๆนะคะประมาณแบบว่าเอ่อค่อยๆเล่นนะคะความความความเข้าใจของเรานะช้าๆได้พาเล่มงามหมายถึงว่า เล่นน้อยๆก็ได้อย่าเล่นเยอะอย่าโลภเยอะหน่อยยังแอบคิดในใจเลยว่าเอ๊ะเม็ดเดียวน่าจะไม่มาว่ะ เออก็จริงค่ะทุกคนเข้าตัวเด่นแทน นะแล้วต่อไปเขาบอกว่าเพื่อนพ้องเปรมปีเกษมศรีนั่นหมายถึงใครติดตามหน่อยเป็น เอฟ ซี หน่อยเป็นลูกศิษย์ลูกหาหน่อยเราจะเฮงไปด้วยกันและมันมีความหมายที่มันสอดคล้องของงวดนี้เขาบอกว่าจะดีแบบนี้ดีวันดีเดือนดีปี นั่นหมายถึงว่ามันจะดีขึ้น step เรื่อยๆเรื่อยๆรอบที่แล้วมันเข้าตัวเด่นแล้วคุณคิดว่ารอบนี้จะเข้าเม็ดเดียวไหม นี่คือสิ่งที่หน่อยอยากจะเล่าให้ฟังใครคิดว่าเข้าพิมพ์เข้า ใครคิดว่าเข้าพิมพ์เข้าน้องเดือนน้องเดือนบอกอยากฟังเรื่องดวง จัดให้นะคะจัดให้นะนะคะใครคิดว่าเข้าพิมพ์เข้ามาเลยนะคะหน่อยก็มโนเองคิดเองอยากจะฟังพี่ๆที่มาชมไลฟ์สดว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่านะคะโอเคหลายคนอยากรู้เป็นเลขคำนวณแล้วก็คือเป็นจุดล่วงหน้าไปเลยนะคะในนี้ก็คือจุดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวหน่อยจะเล่าให้ฟังว่าอันไหนเป็นเลขตุบอันไหนเป็นเลขคำนวณนะอยากฟังแล้วค่ะรอลุ้น <laughs> น้องเดือนบอกฟังสองรอบเลยนะน้องเดือนแฟนคลับแบบตัวยงอยากฟังเรื่องดวงหรือเปล่าอยากฟังเรื่องดวงหรืออยากจะฟังว่าใครเป็นผู้โชคดีเออคนติดตาม <laughs> โอเคนะคะ อาจจะต้องมีภาพประกอบนิดนึงเรื่องราวของเรามันจะได้ดูแบบว่าขลังเราจะเข้าแบบ อารมณ์แบบว่าตั้งใจฟังนะแล้ววิเคราะห์ แล้วคุณจะรู้ ว่าคุณจะให้ความสำคัญกับทิศทางในงวดนี้ยังไง พร้อมนะ พร้อมนะคะใครที่เข้ามาใหม่ อย่าเพิ่งออกไปไหนช่วงนี้กำลังเป็น ช่วง ไคลแม็กซ์แล้ว เฮ้ยอันนี้เล่าเรื่องผีหรือว่าอะไรไม่ใช่ อ่าขอ
เอาพิมพ์เม็ดเดียวมาจ้ะอีกเท่าไหร่อีกเท่าไหร่อีกกี่คนอีกกี่คนเต็มอีกกี่คนเต็ม อีกกี่คนเต็มอีกกี่คนเต็มดันคอมเมนต์ขึ้นมาค่ะสามร้อยคนอย่าให้ขาดนะคะใครเข้าได้แล้วบอกเข้าได้จ้ะใครเข้าได้แล้วบอกเข้าได้จ้ะใครเข้าได้แล้วบอกเข้าได้ใครเข้าได้แล้วบอกเข้าได้จ้ะนะคะฮานอยยังไม่หลุดพี่ฮานอยยังไม่หลุดเลยฮานอยยังไม่หลุดเลยฮานอยนี่ยังไม่หลุดเลยค่ะอ่ะฝากไว้ด้วยสามตัวจ้ะมาขออนุญาตฝากดูสามตัวนะคะพี่ขออนุญาตที่ฝากที่สามตัวก่อนนะคะขออนุญาตฝากสามตัวก่อนนะคะ พิษถึงยาดายาวากันเด้อพี่น้องค่ะบางคนบอกว่าโอ๊ยมาหรือเปล่าไม่รู้นะคะมาหรือเปล่าพี่ชมเออนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะสวัสดีสามร้อยท่านใครกดเพิ่มเพื่อนได้แล้วบ้างใครแคปแล้วดันแคปแล้วขึ้นมาจากใครแคปแล้วกดเลขหนึ่งอะเอาง่ายๆเลยนะคะขาดอีกแค่ยี่สิบห้าท่าน เดี๋ยวหนูจะปิดกลุ่มแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะปิดกลุ่มแล้วนะคะพี่สวัสดีสามร้อยคนกดแชร์ไปใครแชร์แล้วดันสุดปังมาเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเม็ดเดียวนะคะคนดูสามร้อยคนเดี๋ยวปล่อยเม็ดเดียวเลยตัว ตัว ตัว ใครกดเพิ่มเพื่อนได้แล้วพิมพ์คำว่าเม็ดเดียวเข้ากลุ่มฟรีใช่ไหมคะใช่ค่ะกลุ่มฟรีไม่ได้เสียเงินแต่ขออย่างเดียวเข้าไปแล้วอย่ากดเข้ากดออกได้ไหมคะเข้าไปแล้วอย่ากดเข้ากดออกได้ไหมพี่ใครกดเข้าไปได้แล้วบอกว่ากดเข้าได้จ้ะใครกดเข้าไปได้แล้วบอกกดได้จ้ะใครกดเข้าไปได้แล้วบอกกดได้ใครกดเข้าไปได้แล้วบอกกดได้จ้าอีกสิบห้าคนจ้ะ อีกสิบห้าคนสุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้นะคะพี่ห้องนี้ทันก็คือทันใครเต็มก็คือได้นะคะสองคนพร้อมไหมคะพร้อมไหมรัฐบาลไทยแคปหมดยังคะแคปหมดยัง แคปหมดยังคะแคปหมดยังคะรัฐบาลไทยแคปหมดยังคะพี่ รัฐบาลไทยแคปหมดทุกคนหรือยังไปต่อเม็ดเดียวฮานอยจ้า ไปต่อเม็ดเดียวฮานอยจ้าเลขสิมาตัวไหนน้อยยากอยู่เด้อพี่เด้อเม็ดเดียวฮานอยนี่ยากอยู่ ฮานอยเม็ดเดียวยากอยู่นะเอาจริงยากมากและยากมากถึงมากที่สุด